ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาที่นนทบุรีนะครับบางบัวทองถนนเลียบคลองเจ๊กนะครับเราอาจจะหาร้านอาหารที่เป็นห้องแอร์นั้นได้ลำบากนะครับแต่ว่าร้านอาหารทั่วไปนั้นมีมากมายวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายเด๊ะครับซึ่งเป็นร้านเปิดสบายๆรสชาติอร่อยเดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณชากรีนมาลีเมาะนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายเด๊ะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับผม
ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายเด๊ะนะครับอยากให้พูดถึงที่มาของร้านสักหน่อยว่าเราเปิดมานานขนาดไหนและอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราเปิดร้านนี้ครับ
ครับผม ร้านเปิดมาได้4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว
ครับผมแรงบันดาลใจก็คือ
ครับ
ปกติเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อเหรอ
ครับผมแล้วก็ไปทานตามร้านแล้วไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
ไม่ถูกใจ
ก็เลยมาดัดแปลงมาลองทำ
<laughs> ครับ
ครับผมเมื่อ ได้ที่แล้วผมก็เลยมาเปิดร้าน
อ๋อครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะครับเราอาจจะมีมากมายแต่บางทีมุสลิมเราทานไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
มาเปิดร้านตอนนี้ว่าก็ต้องมีเป็นร้านเฉพาะที่พี่น้องมุสลิมเราทาน นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเรายังเปิดขายอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้าง
จะมีหอยทอดกระทะร้อนแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟครับผม
หอยทอดกระทะร้อน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟใช่ไหมครับก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรืออาจจะมีความหลากหลายที่เรียกว่า
ครับ
มันก็เหมือนเหมือนกันทุกที่แต่นี่ของเราเนี่ยอยากจะบอกว่าเอ๊ะเรามีสูตรเด็ดอะไรที่ไม่เหมือนกับที่อื่น
ของผมเนี่ยน้ำซุป
น้ำซุปฮะ
น้ำซุปครับผม
ยังไงครับ
ถ้าดูจากน้ำซุปเนี่ย
อือฮึ เป็นยังไงครับ
จะข้น
อืม
จะข้นเพราะผมใส่ตับ
ใส่ตับฮะฮะ
เข้าไปครับผม แล้วจะมีเครื่องเทศทั้งไทยและจีนเนี่ยประมาณเกือบ20ชนิด
อืม เกือบ20 ชนิดฮะ
ใช่ และตัวชูโรงของผมจะเป็นตัวนี้ครับจะเป็นน้ำปรุงสูตรของทางร้าน
ครับคือ น้ำปรุงนี่เราทำเอง
ทำเองครับผม
อืมครับผมน้ำปรุงเนี่ยแสดงว่ามันต้องใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะไม่ได้แยกออกมา
เพื่อเพิ่ม ใช่ครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเข้มข้นขึ้น
อืม อือฮึ
เผ็ดขึ้นเปรี้ยวขึ้น
ครับ อืม
กลมกล่อมขึ้นครับผม
ครับแล้วก็อีกช่องนึงนี่เป็นน้ำอะไรฮะ
เป็นน้ำใสเป็นน้ำเย็นตาโฟครับ
อ๋อเป็นน้ำเย็น
ซึ่งเป็นน้ำซุปไก่ครับผม
เป็นน้ำซุปนะสำหรับเย็นตาโฟต่างหาก
ใช่ครับ
นะครับแน่นอนอันนี้เป็นช่องลวก
ใช่ครับ
นะครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วเรายังมีเครื่องเคียงเขาเรียกเครื่องเคียงหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ครับเป็นแคบวัว
ใช่ไหม เป็นแคบวัวอันนี้เราคงต้องรับมา
รับมาครับ
เราคงไม่ได้ทำเอง
ของทางร้านมีสองแบบ
ก็นอกจากจริงๆแล้วผลตอบรับจากลูกค้าเป็นไงฮะ
แรกๆตอนช่วงเปิดร้านใหม่ๆก็
ครับ
ยังลูกค้ายังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
อืม
ครับเปิดมาได้สักปีหนึ่งลูกค้าก็เริ่ม เยอะขึ้นแน่นขึ้นจนตอนเนี้ยช่วงเที่ยงเนี่ยคือคนจะเต็มร้านคนจะแน่นครับผมครับ
ครับ อืม คนจะแน่น ใช่ไหมครับใช่ไหมครับส่วนมากก็คือคนทำงานหรือคนละแวกนี้ผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะ
ใช่ครับ ครับผม และอีกอย่างหนึ่งผมจะไปออกตามงาน
ครับ อ๋อ
ใช่ครับผม
ออกตามงานด้วย
พวกงานบางกอกฮาลาลอะไรเงี้ยทางร้านก็ไปออกบูธครับผม
ครับ อืม
ใช่ครับ
ครับผมฮะ ถ้าหากว่า คนที่ชมรายการอยู่เอ๊ะอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้นึกอยากจะเรียกว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอยากจะมาที่นี่เนี่ยจะแนะนำเขาจะมายังไงได้ครับ
ที่ตั้งของร้านเราเนี่ยอยู่บริเวณหน้ามัสยิดนูรุสอาดะห์บ้านของเจ๊กครับผม
ฮะ
อยู่เรียบคลองเจ๊กเลย
อืม
ครับผมถ้ามาไม่ถูกทางร้านมีเบอร์โทรศัพท์โทรสอบถามได้เลยครับ
ครับ เบอร์อะไรฮะบอกได้เลยครับ
0972492399 ครับ
ครับหรือไม่ก็อาจจะเปิด Facebook และอาจจะมี
ใช่ครับ มี
แมปมา
ทางร้านมีเพจ
ครับ
ครับผมชื่อเพจก๋วยเตี๋ยวเรือนายเด๊ะครับผม
ครับก๋วยเตี๋ยวเรือนายเดะนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะฮะที่หากว่าต้องการที่จะทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับอาจจะไปหลายที่นะฮะอาจจะอร่อยคนละอย่างเพราะฉะนั้นลองมาที่นี่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนายเดะวันนี้ทางรายการมีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนมอบให้กับทางร้านครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงฮาลาลจานอร่อยนะครับวันนี้ผมและคุณชากิรีนนะครับคงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์